สันนิบาตรัฐอาหรับหรืออาหรับลีก คือองค์การภูมิภาคในโลกอาหรับ ซึ่งกินขอบเขตของแอฟริกาเหนือ แอฟริกาตะวันตก แอฟริกาตะวันออก และเอเชียตะวันตก สันนิบาตรัฐอาหรับก่อตั้งขึ้นในไคโร เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โดยมีสมาชิกแรกเริ่ม หก ประเทศ ประกอบไปด้วย อิรัก จอร์แดน เลบานอน ซาอุดิอาระเบีย ซีเรีย และอียิปต์ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ ปัจจุบันสันนิบาตรัฐอาหรับมีสมาชิก ยี่สิบสอง ประเทศ มีประชากรรวมกันกว่า สี่ร้อย ล้านคน ขนาดเศรษฐกิจ สองจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ หรือ เก้าสิบ ล้านล้านบาท เป้าหมายหลักของสันนิบาตคือ กระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสมาชิกให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และประสานความร่วมมือระหว่างกัน เพื่อปกป้องเอกราชและอธิปไตย และพิจารณากิจการและผลประโยชน์ของประเทศอาหรับในแนวทางทั่วไป ที่ผ่านมามีการประชุมสุดยอดผู้นำชาติสมาชิกสันนิบาตรัฐอาหรับมาแล้ว สามสิบสาม ครั้ง โดยครั้งล่าสุดจัดที่กรุงมานามาประเทศบาเรน เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นการประชุมเพื่อพิจารณาเกี่ยวกับสงครามในฉนวนกาซา โดยที่ประชุมออกปฏิญญาบาเรน เรียกร้องให้มีการหยุดยิงทันที ยกเลิกการปิดล้อมฉนวนกาซา ถอนกำลังทหารอิสราเอลออกจากฉนวนกาซา สนับสนุนให้ส่งเจ้าหน้าที่รักษาสันติภาพของสหประชาชาติไปยังปาเลสไตน์ และแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์อย่างยั่งยืน ตามแนวทางการสถาปนารัฐอิสราเอลเคียงข้างรัฐปาเลสไตน์ นอกจากนี้ในช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ผู้นำชาติสมาชิกยังจัดการประชุมฉุกเฉิน เพื่อให้ความเห็นชอบแผนการฟื้นฟูฉนวนกาซาที่เสนอโดยรัฐบาลอียิปต์